สวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับ ผมแอคโก้บ่นบ้าภาษาหนังนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็นี่น้องชาย
ครับผม ผม แอดไก่ครับอ่ะก็น่าจะเห็นหน้าผมมาบ้างแล้วอันนี้ยังไม่เห็นนะครับโอเค
โอ้โห <laughs> โอเค
อ่ะ
เป็นการ
เอาความรู้สึกแรกก่อน
ใช่นี่คือความรู้สึก
นี่เดี๋ยวเกริ่นก่อนเดี๋ยวจะงงให้มานี่เพิ่งเดินออกมาจากโรงโอ้คนเต็มเลยครับเพราะว่าเขาก็อัดประกันแดดเราได้มุมนี้ก็โอเค อ่ะ
อืม
จะบอกว่าเพิ่งเดินออกมาจากโรงเลยและ
กับภาพยนตร์เรื่อง The Creator
The Creator โอ้โห
น่าจะเป็นความภาคภูมิใจของชนชาติไทยเลย
เออใช่
ก็ว่าได้นะฮะ หลาย ๆ ครั้งที่ดูนี่คือความรู้สึกแรกใช่ไหมไม่ได้พูดถึงเนื้อเรื่อง
ความรู้สึกแรก
เอาแค่ความรู้สึกล้วนๆ
อ่า อันนี้ไม่มี spoil ครับ
ไม่มี spoil ด้วย
โอเค
หลาย ๆ ครั้งที่เราดูหนังฮอลลีวูดแล้วเขาบอกว่าใช้ location ไทยบ้างแหละ หรือว่าพูดถึงคนไทยบ้างแหละ
อืม
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เวลาที่บอกว่ามีไทยมีส่วนร่วม
อืม อืม
มันคือแค่ส่วนร่วมจริง ๆ
อ่า
แต่อันเนี้ย มันยิ่งกว่ามีส่วนร่วมอีกตรงที่ว่ามันสามารถเอาไทยเป็นจุดศูนย์กลางของคำว่า New Asia ได้เลย
อืมใช่
ประมาณนั้นเลยเพราะหนังมันพูดถึงคำว่า
แต่ก็
New Asia แต่เขาเอาไทยของเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางตรงนั้นเลย
ใช่ใช่ เป็นศูนย์กลาง ซึ่งก็รู้สึกดีแล้วก็ได้เห็นหน้าหลายหลายคนนะครับจริงๆตอนต้นเขามากันอยู่แล้วละ
อืม อ่าใช่
เราก็เห็นหน้ากันนิดหน่อยแต่เห็นในโรงหนังนี่คือแบบเฮ้ยฉากนี้กำลังจะไปทั่วโลกอ่ะ
ใช่
แล้วก็เขาก็จะเห็นว่าเป็นคนไทยแล้วก็แบบโอ้โหในโรงคือมีฮือฮากันนะตอนที่
ฮือฮากันเป็นระยะระยะ
อ่า ระยะระยะ
ในการที่เขาใช้ความเป็นไทยในแบบที่ไม่ค่อยมีหนังเรื่องไหนใช้กัน
อืมใช่
หนังบางเรื่องใช้การหลบมั่ง อาจจะเอา location ไทย แล้วก็สมมุติเป็นที่อื่นบ้าง
ใช่
แต่เรื่องนี้ไม่มีเลย แค่ฉากแรก ๆ มาก็แบบเล่นเอาอึ้งแล้วอ่ะคือ
อืม อืม
มันอึดอัดนะที่
โอเค
spoil ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งที่เรียกว่า
เออแต่ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยว spoil เดี๋ยวเอาไว้หลังเอาไว้ทีหลัง
คุยไม่ อย่าเรียกว่า spoil เลยเพราะคน anti คำว่า spoil เลยเรียกว่า
ดูแล้วมาคุยกันอ่ะ
คุย เออคนดูแล้วมาคุยกัน
คนดูแล้วมาคุยกันเพราะว่าก็อยากจะคุยให้มันออกรสออกชาติแล้วก็ได้เข้าใจ
เออ ใช่ ใช่เพราะคนที่ดูแล้วเขาก็อยากคุย
โอเค
เพราะฉะนั้นอีกคลิปหนึ่งเนี่ยมันจะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดู
อืม อ่า
แล้วก็
อ่า
ดูแล้วแล้วก็มาคุยกัน
โอเคครับ
โอเค
อ่ะแต่ว่าเอาอันนี้ก่อนความรู้สึกอันนี้คือความรู้สึกเอามีอะไรเพิ่มอีกไหมความรู้สึกแอโก้
ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งนะที่พอดูหนังจบปุ๊บเป็นหนังเรื่องแรกที่สามารถนั่งดู end credit ได้โดยไม่ต้องรอ end credit เข้าใจว่าฮะนั่งดู end credit คือนั่งฟังดนตรี
อืม
นั่งดูเครดิตจริง
อืม
ๆ โดยที่ไม่ต้องมีอะไรมาล่อว่าเอ้ยจบ
อืม อ่าฮะ
end credit มีอะไรสั้นๆให้เราดูไหมเรื่องนี้ไม่จำเป็น
อืม
เราสามารถนั่งอิ่มเอมกับดนตรีกับรายชื่อได้จนจบโดยแบบไม่รู้สึกว่ายาวเลย
อืม โอ้โหก็ อืม
หนังมันมีความทะเยอทะยานขั้นสุด
อ่าโอ้โห
ขอใช้คำนี้เลยกันนะหนังมีความทะเยอทะยานขั้นสุดในทุกๆมุมทุกๆด้านเลย
อ่า อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็น location ไม่ว่าจะเป็นดนตรีโอ้ฮันซิมเมอร์ทำเรื่อง
โอ้ ดนตรีดีสุดยอด
เออ ฮันซิมเมอร์ทำดนตรีเรื่องนี้ได้สุดยอดอีกแล้ว
อ่าฮะ
โอ้ย
อ่าไม่เป็นไรอืม
สดจริงๆตัดได้ใช่ไหม
สดจริงๆไม่เป็นไร ตัดได้ไม่ต้องตัดก็ได้จะได้ดูแบบเห็นไหมเรามาอ่านกันจริงจังแบบอ่ะโอเคว่ากันต่ออันนี้คือความรู้สึกแอตติโกมีอะไรเพิ่มอีกไหม
เลย เออ อ่า ก็นะหนัง ขอใช้คำนี้จริงๆเลยว่าหนังมันทะเยอทะยานขั้นสุดในทุกๆด้านโดยที่เนื้อเรื่องไม่ได้สุดโต่ง
อืม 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 อืมอืม
จะรับไม่ได้
อืม
เนื้อเรื่องนี่มันสามารถรับได้ทุกนาทีทุกเรื่องตัวละคร
อืม
แอบเห็นด้วยกับคลิปที่แล้วที่พูดไปว่า หนังเรื่องนึงอ่ะต่อให้มีภาพสวยขนาดไหนก็ตามอลังการขนาดไหนก็ตาม
อืม
ถ้าขาดตัวละครที่น่าสนใจหนังยังไงก็ไม่สนุกเรื่องนี้ตัวละครแต่ละตัวน่าสนใจมาก
อืม น่าสนใจจริงๆน่าสนใจแล้วก็ถ้าส่วนตัวผมอะผมมีความรู้สึกว่า
อือฮึ
ความรู้สึกเลยนะก็คืออันเนี้ยมันโคตรจะ
อืม
original เลย original story คือพอดูแล้วไม่ต้องไปนึกถึงเรื่องไหนก็ได้อะคือมันมีความเป็นตัวมันเองมันมีหลายๆอย่างเนี่ยในความเป็นตัวเองถามว่ามันจะมีบางฉากอะเมื่อกี้แอดก็บอกว่ามันมีฉากแบบไปรบสงครามนั่นเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่จริงๆแล้วในส่วนตัวผมอะเนื้อเรื่องมันเขียนเหมือนเขียนมาเพื่อ
อืม อ๋อ อ่า
คนเอเชียเนื้อเรื่องคือ
งานนี้ต้องบอกว่าซูฮกผู้กำกับชื่ออะไรนะเอส
มัน
อะไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแทรกมาให้ครับ ผมก็เป็นคนจำชื่อไม่เก่ง
เดี๋ยวขึ้นข้างล่างให้แล้วกันนะ
แต่กำลังจะบอกว่าก็ต้องยอมรับว่าส่วนตัวผมนะผมก่อนมาดูผมไม่ได้คาดหวังอะไรมาก
เออ อืม
ทั้งที่หนังมันก็ดูมีฟอร์มมีอะไรนะแต่ที่ผมดูตลอดทั้งเรื่องเลยจะมีความรู้สึกเดียวเลยว่าเฮ้ยนี่หนังลงทุนไม่ถึง100 ล้านอ่ะ80 กว่าล้านแต่ทำไมมัน เอฟเฟกต์อลังการแล้วไม่มีสะดุดตาเลยอันนี้คือที่รู้สึกเลยว่าเอฟเฟกต์ไม่มีสะดุดตาเลยเอฟเฟกต์เนียนมาก
เนียน เนียนมาก
แล้วก็ผสมผสานได้ดีซึ่งเฮ้ยทำไมมันใช้คุ้มขนาดนี้นะครับใช้คุ้มขนาดนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่าทั้งเอฟเฟกต์ทั้งบททั้งอะไรทุกอย่างมันลงองค์ประกอบดีและเนื้อเรื่องอย่างที่
งานสร้างงานออกแบบงานถ่ายทำทุกอย่างเนียนกริบ
ก็อย่างที่บอกก็เห็นว่าคนไทยเป็นคนช่วยออกแบบด้วยทั้ง
อ่าใช่
prop ทั้งอะไรก็ถือว่าสุดยอดละนะครับผมพูดง่ายๆว่าหนังเรื่องนี้ดูซ้ำก็ไม่เสียดายและน่าจะมีการดูซ้ำกันแน่ๆนะครับผมดูซ้ำกันได้อีกมันหมายความว่าอะไรมันสนุกมากมันรู้สึกดีแล้วมันก็โอเคมากสำหรับผมก็
อืมฮึ
ความรู้สึกแรกเลยผมให้ไปเลยเต็ม10ครับ <laughs> ผมให้ไปเลยเต็ม10เลย
โอ้ย นี่เต็ม10นี่เกิน10ฮะขออีกนิ้วได้ไหม
<laughs> สุดยอดครับสุดยอด
หนังดีจริงฮะ
โอเคครับหนังเข้าวันที่28 นี้ก็ไปดูกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับนี่จริงๆนี้เอามาโชว์หน่อย
28 อืม
ผมไม่บอกนะเรื่องอะไรแต่ของแอดโก้อาจจะดูเล็กนิดนึงนะครับแต่มันมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นของผมก็เป็นหนังเรื่องอะไรลองมาทายกันเล่นๆนะครับผม
ครับ
วันนี้นะครับผมก็2คนนะครับก็คงขอลาไปก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะมีคลิปนึงนะครับใครดูแล้วแล้วมาคุยกันเดี๋ยวค่อยปล่อยหลังวันอาทิตย์โอเค
ได้ได้ได้
ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเราก็เพิ่งเริ่มต้นทำกันแต่มีความตั้งใจแล้วก็อยากจะทำให้มันแบบเต็มที่มีอะไรติชมบอกมาได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ไม่อะไรบอกมา
อืม รับ รับปากว่าจะอ่านทุกคอมเมนต์
ยอดเยี่ยมมากหนังอย่าลืมไปดูกัน
นี่คือความรู้สึกแรกใช่นี่คือความรู้สึกแรกทั้งนั้นเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปแล้วกันนะฮะ
โอเคนะครับผม โอเคครับดูแล้วเรามาคุยกัน
กับ อ่า
รีบไปดูนะวันที่28ฮะ28 นี้โอเคนะครับบ๊ายบาย
โอเค ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things.